300 dance to the face, straight can't take off for you niggas just bored. AP, it call me.
สวัสดีครับชาวบาคาเลต้าทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมารู้จัก การอ่าน กราฟรองบาคาร่าครับกับกรีมัวร์ที่ 5 นะครับไปดูกันครับ ส่วนประกอบของรายละเอียดนะครับบนหน้าแพลตฟอร์มนะครับประกอบด้วยภาพเบื้องต้นนะครับภาพทั่วไปประกอบด้วยกราฟโรดนะครับ กราฟหลักและกราฟรองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่ากราฟรองนี้อ่านอย่างไรนะครับนี่ครับกราฟรองนะครับมาดูกันครับในรายละเอียดนะครับ ไปที่กราฟโป่งก่อนนะครับกราฟโป่งนะครับลักษณะของนี่ครับที่ออกมาครับเป็นแดงนะครับ ตัวแดงหลังจากที่เกิดขึ้นนะครับเป็นตัดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นต่อมานี่มันควรจะตัดเป็นน้ำเงินนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่า เขาไพ่ตัดตรงข้ามนะครับหมายความว่านะครับ เขาไพ่หลักตัวนี้ครับเดิมทีออกเป็นน้ำเงินนะครับครั้งต่อมานี่ครับเขาไพ่โป่งทำนายว่ามันควรจะตัดเป็นตัวตรงข้ามแปลว่าออกแดงนะครับ เดี๋ยวผมมาดูกันที่เขาไพ่ทึบนะครับเขาไพ่ทึบก็บอกว่านี่ครับมันเป็นแดงนะครับแดงตัดหนึ่งมาครับนี่ครับครั้งต่อไปตรงนี้ควรจะตัดเป็นน้ำเงินเพราะฉะนั้นเขาไพ่ทึบให้เครดิตว่าเป็นเขาไพ่ตัดตรงข้ามเหมือนกันครับหมายความว่านะครับเขาไพ่หลักครับเดิมทีเป็นน้ำเงินนะครับก็จะตัดมาเป็นแดงนะครับเพราะฉะนั้นเขาไพ่ทึบนี่ให้เครดิตเป็นแดงนะครับมาดูที่เขาไพ่ไม่ขีดนะครับเขาไพ่ไม่ขีดนี่ครับเดิมทีครับแดงนะครับแดงเนี่ยออกมาแดงนะครับตัด2มานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นตัด4ควรจะตัดเป็นน้ำเงินตรงนี้เพราะฉะนั้น เขาไพ่นะครับไม้ขีดให้เครดิตเป็นเขาไพ่ตัดในทางตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นนะครับจากรายละเอียดนี้ที่เคยออกเป็นน้ำเงินนะครับในเขาไพ่หลักตัวนี้นะครับ ทำนายโดยเขาไพ่โปร่งเขาไพ่ทึบและเขาไพ่ไม่ขีดว่าตัวถัดมาควรจะออกเป็นแดงครับในทิศทางเป็นเขาไพ่ตัดตรงข้ามนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมรับดูกันพร้อมๆกันนะครับนี่ครับการทำนายผลก็จะออกว่าโอเคครั้งต่อมานะครับตรงนี้นะครับของเขาไพ่หลักควรจะออกเป็นแดงครับทำนายว่าเป็น banker หรือเจ้ามือนั่นเองนะครับตามรายละเอียดที่เราได้อ่านเค้าไพ่เบื้องต้น ไปดูไปชมกันนะครับไลค์กันไปสดๆโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับชาวบาริเตอร์ทุกท่านนะครับเดี๋ยวอ่านเค้าไพ่ไปพร้อมกันนะครับ เค้าไพ่รองนะครับตอนนี้ให้เป็น แดงนะครับเป็นแดงเป็นแดงนะครับเป็น banker นะครับเดี๋ยวเรามารุ้นไปพร้อมกันครับ โอเคครับ เค้าไพ่รองออกมาเป็น Banker นะครับ ชนะไปด้วยสกอร์6-5 นะครับ เดี๋ยวครับลักษณะการอ่านเค้าไพ่ตามที่เรียนมานะครับ ลักษณะตัวนี้นะครับ เค้าไพ่รองตัวนี้ให้เป็นเครดิตตามนะครับ ตามก็คือเครดิตเป็นสีแดงนะครับ แต่เค้าไพ่กรีมัวแล้วนะครับ ให้เครดิตเป็นนะครับ เป็นแดงเหมือนกันนะครับ เป็นแดงดูกันว่า ตัวเลขจะออกมาตัวไหนนะครับ ทางฝ่ายผู้นำเราทางด้านขวามือนะครับ เล่นไปที่ player นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ทีมงานก็ลงไปที่ player เพื่อไม่ให้ ลักษณะเขาดีดออกจาก กลุ่มนะครับ 7 มาครับ player มา 7 นะครับ Banker มา 8 ครับนะฮะตรงไปตามเค้าไพ่นะครับ เค้าไพ่ที่เราเรียนมานะครับ แต่ว่าทีมงานก็แล้วก็กลุ่มผู้นำเล่นก็วางไปคนละด้านกันนะครับ ครับลักษณะการอ่านเค้าไพ่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ การอ่านเค้าไพ่อ่านเค้าไพ่รองนะครับ เค้าไพ่รองตานี้นะครับ ออกน้ำเงินนะครับ ออกน้ำเงินนะครับ แล้วก็ เค้าไพ่กรีมัวนะครับ กรีมัวที่ 5 นะครับ อ่านมาแล้วครับ ออกเป็นน้ำเงินเหมือนกันครับ ก็ทีมงานก็ เดิมพันไปที่น้ำเงินนะครับ ทางกลุ่มผู้นำเล่นก็เดิมพันไปที่น้ำเงินเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ว่ามันจะออกอะไรครับ ออกมาแล้วครับ player ตั้งหน้ามา 4 ครับ จั่วมา 4 มา 4 ต่อ 8 8 โอเค โอเคครับน็อกไปครับ Banker ชนะไปด้วยสกอร์8-3 โอเคครับเห็นไหมครับ สวัสดีครับ การสรุปผลนะครับ การอ่านเค้าไพ่รองนะครับ เค้าไพ่กราฟรองของ บาคาร่าโดยกรีมัวร์ที่ 5 นะครับ หวังผลได้ 70-80% ว้าว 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 เอาไป3ว้าวเลยครับ ใครอยากจะเรียนรู้อะไรเค้าไพ่ใหม่ๆครับ ติดตามด้วยที่ไลน์ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นขอขอบคุณมากครับสำหรับ